ขอน้อมถวาย
สวัสดีพี่น้องป้องปาย
เครื่องสังฆทาน
เอฟ ซีพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันนะคะ
พระ และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วันนี้ก็มาพ้อกับลูกสาวพ่อใหญ่หวังพาเที่ยวอีกแล้วนะคะพี่น้อง
ของข้าพระเจ้า เพื่อประโยชน์
ของพระสูตร
เพื่อความสุข
มื้อนี้ก็บ่ต้องบอกเนาะว่าพาเที่ยวที่จังหวัดหยัง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ก็ตามภาพเลยค่ะ
ของข้าพระเจ้า
วัดเขาช่องลมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุร
และครอบครัว ตีลอดกาลและนานเทอญ
กำลังเป็นที่โด่งดังอยู่ใน TikTok ณตอนนี้นะคะ
สาธ
ผู้ใดว่ามา
ุ นำเข้ามาถวายพระได้เลยครับ
คนอยู่ไกลอยู่ไกล
บุญด้วยนะคุณโยม
สามารถมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
นาสังโฆมามาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ถ้าจะให้เบิ่งบรรยากาศภายโดยรอบนะคะ
เฮงเฮงรวยให้ป่วยไข้อยู่สูงพลังร่ำรวยตลอด้ปีดีตลอดไป
โอ อ่า
การกรวดน้ำบอกชื่ออายุนะครับ
ขอให้รวยรวยจะสาธุอา
บอกชื่ออายุวันเดือนปีเกิดให้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ
เลยชื่น
ชัดๆปรารถนาสิ่งใดให้บอกผ่านสายน้ำไปนะครับ
มื้อนี้ก็สิมีคนมา หลายเนืองแน่นเลยนะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรติสาครัง
เขามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนำ วัดเขาช่องลม อันนี้ก็จะเป็นหม่อง
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ
ถวายสังฆทานนะคะถวายสังฆทานเฮ็ดบุญ
อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิ
นะคะ เนี่ยย่างมาทางนี้ก็
นาสังโฆมามะอาพุทธบูชาธรรมบูชา
จันตุสัพเพ ปูเรตุสังกปา
ถ้าเราแล้วเราก็ต้องมาไหว้
สังฆบูชา
จันโทปนา
พระพุทธรูปกันเนาะพี่น้อง
เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้
ราโสยะธามณิโช
มาไหว้อ่า
ร่ำรวยตลอด
ติราโส
พระพุทธรูป
ทั้งปีให้มั่งมี
ยะถ
ก่อนนะคะ
ตลอด
อยู่
า
กาล
ที่
ด้วย
ผู้เยอดี
เอา
สัมมาทิฏฐิ
อุอากสะ
อ
ย่างขึ้นมา
นะชา
ิจ
เนี่ยก็ก็สิเห็น
ลิติ
นิ
พระพุทธรูป
รวยรวยตลอด
จังวุ
ก่อนเฮาก็
ปีดีตลอดไปจ้า
ธาปจายโน
เราก็มาไหว้พระพุทธรูปแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
จั ตตารโอ
ที่ถวายสังฆทานนะคะ
มาวาทันติอายุวันโน
อันนี้จะเป็นบริเวณ
สุ
สัมมาวายามะ
รอบๆของวัดนะคะก็สิมี
สัมมาสติ
ทั้งแบบว่าแผงลอตเตอรี่
สัมมาสมาธิ
นะคะ มีทั้งแผงลอตเตอรี่หลาย
เรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยม
ร้านค้าอาหาร
สาธุสาธุ
เรามาร่วม
เยอะแยะนะคะ
ด้วยช่วยกัน
เฮงรวย
ถ้าได้ยินกระบอกเสียงนี
นะคะ แล้วย่างมาทางนี้นะคะ
้
ก็จะเป็น
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมด
จากประชาสั
จุด
โรคหมดภัยร่ำรวย
มพันธ์
นะคะไหว้พระพุทธ
ตลอดปีดีตลอด
จาก
รูป
ไปอุเย
ผ้าป่า
นะคะ
อติอุมากสะ
ลอยฟ้านะโยมจ๋า
ที่จำหน่ายพุทธรูปนะคะ
ชาลิติรวยรวยรวย
ก็รีบเร่ง
ด้านนี้ก็จะเป็น
ทุกท่านทุกท่านทุกคนเทิน
เดินทางมา
เขามากราบ
สาธุ
ร่วม
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
สร้างคุณงามความดี
วัดเขาสองลมนะคะ
ด้วยกันนะคุณโยมจ๋า
กำลังดังใน TikTok นะคะ เดี๋ยวพามา
เรามาร่วมสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล ประดับบารมี
เนี่ย
อันนี้เป็น
ของตัวเราเองนะคุณโยม
ท่านก็บูชาดวง
ท้าวเวสสุวรรณของ
บูชาดวงของเรา
อาตมาภาพจะ
วัดเขา
นะ
ให้
ช่องลม
พระ
ดวงของเราก็
ธรรมคำสอนนิดๆหน่อยๆ
จะได้ดีขึ้นหน่อยบางครั้งบางทีดวงของเราอาจ
ก็จะมีนักเสี่ยงโชคนะมาจุดธูป
การ
จะ
มารอธูปมาจุดธูปรอธูป
วูบวาบวาบไปวาบมานั้น
ชาสาธุชน
ของตัวเอง
อาจจะมีปัญหาชีวิตได้
ให้ได้ร่วม
แต่ถ้าหากว่าเรามาบูชาดวง
มาทำบุญทำกุศลด้วยกันนะคุณโยมนะ
นี่นะคะโหหน้าตาท่านน่าเกรง
โยมจ๋า
เราจะพบว่า
ขามมากนะคะ
โอกาสดีอย่างนี้
ทำให้ดวงของ ตาราศีของเราดี
<laughs> เสียงอาจจะดังหน่อยจังหน่อย
ให้รวมมีความสุขความเจริญ
หาได้ยากนะ
นี่ค่ะก็จะ
ทุก
โยมจ๋า
ใจปลอดโรคปลอดภัย
เรียนเชิญเลยจ้าผ้าป่า
นี่ค่ะ คนมาเยอะมากเลย คนมาเยอะมากเลยบ้านใกล้เรือนเคียงถ้าอยากมามาได้นะคะ
ลอยฟ้า
สำหรับประทัดด้านนอกที่
เยอะเงินเยอะ
ความดี
นำเข้ามานะคะเราจะจุดให้นะคะแต่ขอให้จุดเป็นเวลา
ไม่ได้มีไว้ขาย ถ้าอยากได้
คือในเวลาสิบหก
นี่นะคะ
ให้ทำเองทำ
นาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน
นี่นะคะ
ยิ่งยิ่งขึ้น
เจริญพรโชคดีนะคุณโยม
เราจะทำการจุดประทัดที่นำมาจากด้านนอกทั้งหมด
คนเยอะมากนะคะ
อาตมาไม่มีอะไรให้
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นจุด
เราขอสงวนสิทธิ์ไว้
นอกจาก
จำหน่าย
ให้ท่านที่เช่าบูชาภายในวัดก่อน
เอาคุณ
จำหน่ายบูชา
นะคะ รวมถึงมีประทัด
รัตนยานุ
พระพระนะคะแล้วก็
ตกค้างอยู่อีกจำนวนมากซึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นหม่อง
ยังไม่ได้จุดนะคะอยู่เป็นจำนวนมากเราขอระบายในส่วน
อ่าธูปเทียน
ใจจง
ของที่ค้างจุดก่อนนะคะ
นะคะ ธูปเทียน
จึงได้แจ้งเพื่อทราบ
นะคะ
ใจเพื่อคุณหนุนส่งดลบันดาล
ค่ะ
เราก็มาสักการะทางวัดนะคะ
ให้คุณโยมพร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมา
และเราไม่สามารถนะคะให้ท่านไปจุดประทัดเองได้
นี่นะคะเขามารอธูป
ต้องให้เจ้าหน้าที่ของทางวัดจุดให้เท่านั้นค่ะ
เขามารอมือธูป
ขายส่งเข้ามาสู่ปีเกิดมีทอง
จึงประกาศมาเพื่อให้ทราบด้วยกันสำหรับท่านที่นำประทัดเข้ามานะคะ
มีสุขมี มะทองสุขรวยรวยตลอดปีดีตลอดไปเจริญความสุข
เจ้าหน้าที่ลานค่ะดูไฟตะเกียงด้วยนะคะไฟดับนะคะ
ลาภ
นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ลาน
ตลอดปีดีตลอดไป
ดูไฟตะเกียงให้ด้วยนะคะไฟดับค่ะ
มองหนึ่ง ผู้ใดมักเลขใดก็ซื้อเอาเด้อพี่น้อง
ก็ทำบุญไปเรื่อยๆนะ
โอ้โหคนหลายอีหลี
โอกาสเรื่อย
อันนี้จะเป็นบริเวณไหว้
ๆยังเป็นพิธีห้าก็มี
เอ่อท้าวเวสสุวรรณของวัดช่องลมนะวัดเขาช่องลมนะคะ
ลองดูภาพดู
ประชาสัมพันธ์บอก
ที่กำลังดัง
ไปยังญาติโยม
ใน TikTok มากๆนะตอนนี้นะคะ แล้วก็
ผู้มีจิต
บ้านใกล้เรือนเคียง
ที่สูงส่งนะคุณโยม
จังหวัดใกล้จังหวัดใกล้อยากมาก็มาได้เด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังอ่า
ผู้ที่จะทำบุญได้ จิตของท่าน
สร้างอาคารเพิ่มเติมนะคะ
สูงส่งเหลือเกินนะคุณโยม ด้วยแรงศรัทธา อย่างแรงกล้าเจริญ
นี่ค่ะ
หลายหลายคน
นอกจากอ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถ
ได้เป็นพลังกุศล
ของทางวัด
พลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่
นะคะ ก็สิยาวไปฮอดพู้นเลยเด้อพี่น้องยาวไปฮอดพู้นเลย
ที่เกิดจากหัวจิตหัวใจของท่านทั้งหลาย
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ เพิ่นก็น่าน่าจะกำลังสร้างโบสถ์
ที่มี
ขึ้นใหม่
เจตนาแรกคือมุญจนะเจตนา
หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ
ตั้งจิตตั้งใจมาแต่บ้าน
เนี่ยค่ะ
จัดแจงตระเตรียมสาธุอนุโมทามิอนุอนุโมทามิแปลว่า
ติดกับภูเขาบรรยากาศดีแรงเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ
ข้าพเจ้าขออนุโมทนาด้วยแปลอย่างนี้นะคุณโยม อาตมาภาพอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
นอกจากว่าอ่าเขาเจ้ามีอั่นจุดประทัดแก้บนนำเด้อพี่น้องอยู่ด้านหลัง ถ้าผู้ใด
มุญจนะเจตนาเจตนาแรก
อ่า ถูกรางวัลใหญ่อยากมาแก้บนก็มาเลยนะคะ แต่ว่า
ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
อ่า ทาง ทางวัดเพิ่นก็สิมี อ่า คนเป็นคนจุดให้นะคะ เราบ่ต้องจุดเอง
จัดแจงข้าวของ
นะคะ แล้วก็
เตรียม
ผู้ใดสินำกระโพง
เงินทอง
มาจากข้างนอก
ที่จะมาร่วม
นำมาได้เด้อพี่น้อง แต่ว่า เขาเจ้าสิให้จุดหลังสี่โมงนะคะถ้าผู้ใดแบบว่าถูกรางวัลใหญ่ต้องการเหมาประทงประทัดเป็นล้านนัดจั่งซี้
บริจาคจตุปัจจัย ฝากตั้งไว้ในบวรพระพุทธศาสนาอันนี้คือมุญจนะเจตนานะคุณโยม
เราค่อยมาหลังสี่โมงนะคะเขาสิจุดให้หลังสี่โมงนะคะ ส่วน อ่า ระหว่างวันนี้เขาก็สิให้บูชาของทางวัดก่อนแล้วเขาก็สิจุดให้นะคะ
ที่จะถวาย เป็นกุศลแล้วนะคุณโยม เมื่อกำลังถวาย
เนี่ยนะคะคนก็
ก็มีใจ
หลายมาเนืองแน่นนะคะ
แช่มชื่นเบิกบาน
ร้านคงร้านค้าอิหยังมีเบิดเลยพี่น้อง
เพราะฉะนั้นแล้วโยมทั้งหลาย เราได้ร่วมสร้างคุณงามความดีด้วยกันด้วยการ
แต่คิดว่าเพิ่นน่าจะยังแบบว่าสร้างยังบ่ทันแล้ว นะคะ
บริจาคจตุปัจจัย
ให้พาไปเมืองอันนี้ก็บริเวณที่กราบไหว้ก็สิมีอยู่
ผ่านผ้าป่าลอยฟ้าแห่งนี้นะโยมจ๋าร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ คนละนิดคนละน้อย
ส่ำนี้นะคะก็สิมีอันจุดถวายสังฆทานแล้วก็ ไหว้พระพุทธรูปนะคะไหว้พระพุทธรูปแล้ว
หลายหลายคน
อันนี้ก็สิเป็นอ่า
ก็จะเป็นพลังศรัทธา
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ใหญ่ เป็นสิ่ง
วัดเขาช่องลม
อัศจรรย์
นะคะ แต่บริเวณวัดเพิ่น
ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น
บริเวณวัดเพิ่นก็สิร่มรื่นนะคะมีต้นไม้หลายเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง
ที่เขาช่องลมแห่งนี้นะโยมจ๋า
นะคะก็ร่มรื่นมีต้นไม้หลาย
ถ้าได้ยินแล้วอาตมาภาพขอประชาสัมพันธ์บอกบุญ
นี่นะคะ
ไปยังญาติโย
ช่วงนี้เพิ่นก็สิมีงานเฮ็ดอ่ะ
ม สายทานศรัทธา
กฐินลอยฟ้า นะคะ
ที่พากัน
อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะจะสิมี
เดินทางมา สักการะบูชาสาธุจ้ะ
ต้นไม้ ต้นไม้หลายนะเพราะว่าอยู่บนมันอยู่บน
ท้าวเวสสุวรรณนะคุณโยม
ก็เลือกสังฆทานได้เลยครับ
ภูเขา สิให้เบิ่งบริเวณรอบๆนะคะ
เอาหมวกใครอยู่ไหนครับ
สาธุจ้ะเอาไปบูชาอาบุ
เอาหมวกเขาด้วยครับ
รอบๆ
หยิบธูปกรวดน้ำมาเลยครับ ตั้งแต่แก้วมา
บูชาสักการะท้าวเวสสุวรรณแล้วจะเจริญพรนะคุณโยม
นี่นะคะ อย่างหนูก็จะได้เลขเด็ดมานะคะ เป็นเลขพศเกิด เป็นพศเกิดของตัวเอง
ดีครับดีครับ
นะคะ คือ
อันนี้ต้องกี่ครั้ง
คือบ่ได้เอาเหรียญมาจากไสดอกพี่น้อง ก็คือว่า
แล้ว
หนูนี่อั่น
แล้วขอที่ต้องปัจจัย
หยิบแบงก์จากกระเป๋ามาเฮ็ดอ่ากกฐินลอยฟ้ากับหลวงพ่อเนาะ แต่วันนี้ก็คลิกเบิ่งเลข วันนี้เลขมันก็ตรงพศเกิดหนูก็เลยซื้อ
ขอพรปู่ขอพรปู่ไปไหว้พระสวดนะครับแล้วก็ขอพรปู่
พศเกิดหนูเลยซื้อนี่ <laughs> นะคะ
ขอพร
ผู้ใดฮู้พศเกิดหนูก็ถามพ่อใหญ่หวังเด้อพี่น้อง พี่ค่ะอันนี้คือเป็นบริเวณแบบว่า ภายในวัดนะคะ ก็จะมีต้นไม้มีภูเขามีกุฏิของหลวงพ่อจังซี้มีห้องลงห้องน้ำ ค่ะปกติเลยเหมือนวัดทั่วไปนะคะแต่ว่าหม้องนี้ต้นไม้จะหลายเพราะว่าเป็นภูเขา นะคะ นี่นะคะ อันนี้บริเวณภายรอบๆวัดแต่ก็สิมีหม้องให้ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บริการดีนะคะพี่น้องเด้อ บริการดีดูแลดีนะคะ เพิ่นก็กำลังแบบว่า กำลังทำทำใหม่หลายอย่างนะคะ แต่ว่าน่าจะกำลังแบบว่า หาเงินทุนอยู่เนาะ หาเงินทุนในการทำและการบูรณะวัด นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนะจะมีต้นไม้เยอะมากบริเวณร่มรื่นมากนะคะ ค่ะ ที่จอดรถก็เยอะนะคะ เรียนเชิญนะคะ จังหวัดใกล้จังหวัดไกลนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ เป็นวัดที่น่ามาที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรี นะคะ ไม่ไกลเลยไม่ไกล ไม่ไกลเลยขับรถจากอมตะนครมาที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะคะ
ทำให้เจ็บ
ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคุณโยม
อ๋อค่ะ ภายในวัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ไม่
อาตมา
ไม่มี
ก็
ก็ขออ้างอิง
แล้วเนาะ
ขอเรียนเชิญ
อ่ะครับผม
คุณพระศรี
นะคะ
ตั้งใจนะครับ
รัตนตรัยนะคุณโยม
คนที่อยู่จังหวัดไกลจังหวัด
เดี๋ยวเราว่า
รัตนตยา
ใกล้
นะโม
นุภาเว
นะคะ
สามจบพร้อมๆกันนะ
นะด้วยอานุภาพแห่งพระ
มาเที่ยวกัน
หนึ่งสอง
รัตนตรัย
หลายๆ
สามเจ็ดครับ
รัตนตยตีภาษาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย
นะคะ วัดเพิ่นสิได้มีอ่า ปัจจัย
ว่านะโม
จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละวะปัจจัยเกื้อกูลหนุนส่ง
ในการไปปรับปรุงวัด นะคะ หากขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ดลบันดาลให้คุณโยมพร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความ
ยก
ผู้ใหญ่วัง
สุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง
สังฆทานขึ้นถือไว้ครับไหว้เสร็จแล้ว
ผู้ใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษน้ำเด้อพี่น้องเด้
ไหลมาเทมาหลับ ใครได้เงินหมื่น
อุ้มสังฆทาน
อ
ตื่นได้เงินแสน
ขึ้นมานะครับ
ฮักแพง
ขอ
มาด้วย
กันอย่าถิ่มอ
จงโชค
กันจับด้วย
ย่าปาเด้อ
ดีมีลาภ
กันลูก
ค่ะ
ได้เงินล้านเทพจากสาธุ
จับ
เมื่อ
อายุวัน
กับแม่ลูก
ว่าคำว่า
โนสุขังพลัง
จับกับ
สวัสดีจ้
เจริญพร
จับสัง
า
จ้า
ฆทานไว้
เรียนเชิญนะคุณโยมทุกคนทุกท่าน
มาตาหาอิมานิ มายังพันเต
หน่วย